วิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน Smart Bluedot ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Apple Store และ Play Store มาเริ่มสร้างบัญชีกันก่อนค่ะ กรอกข้อมูลส่วนบุคคลให้ครบถ้วน แล้วคลิกปุ่มลูกศรได้เลยค่ะ เมื่อดำเนินการสำเร็จให้เข้าสู่ระบบด้วยชื่อผู้ใช้ หรืออีเมลได้เลยค่ะ อย่าลืมใส่รหัสผ่านกันนะคะ ตัวแอปสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่มีบลูทูธได้ เมื่อทำการวัดค่าล่าสุด จะแสดงที่หน้าจออัตโนมัติทันทีที่เปิดแอป วิธีการเพิ่มสมาชิกครอบครัว กดปุ่มสัญลักษณ์นี้ และทำการกดปุ่มเพิ่มด้านขวามือบนสุด จากนั้นใส่เบอร์มือถือของบุคคลที่ต้องการเพิ่ม กดค้นหา และสร้างคำขอได้ทันทีค่ะ กรณีมีคนส่งคำขอมา สามารถกดยืนยันได้ทันทีค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถมีสมาชิกในครอบครัวบนแอปได้แล้วค่ะ วิธีการเพิ่มการนัดหมาย กดปุ่มสัญลักษณ์นี้ และทำการกดปุ่มเพิ่มขวามือด้านบนสุดค่ะ กรอกข้อมูลการนัดหมายให้ครบถ้วนเรียบร้อย แล้วจะหมดปัญหาการลืมนัดแน่นอนจ้า